สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพบกับรายการ ไอทีสโมส
ไอทีสโมสร
ร เย้ ปรบมือครับมีคนปรบมือแล้วปรบกันเอง
เออเข้าสู่รายการที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของไอทีเทคโนโลยีนะคะ
ใช่แล้ว
ที่จะมาอัปเดตแบบนี้ทุกอาทิตย์เลย
ถูกต้องครับผมก็พบกับเราสองคนเป็นประจำนะครับ พิธีกรคู่ขวัญเลยบูมและเอนั่นเองครับผมปรบมืออีกครั้งครับอีกครั้งครับ
ค่ะ ปรบมือทำไม
ปรบกันเองนะครับ ไม่มีคนปรบ
ปรบเรียกกระแสนะคะ เรียกเรตติ้งนั่นเอง
อ่าครับผมนะครับเราก็เจอกันนะครับหลากหลายช่องทางเลยไม่ว่าจะเป็น เอฟ เอ็ม ครับ หนึ่งร้อยหนึ่งจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์นะครับทักทายคุณผู้ฟังครับแล้วก็คุณผู้ชมครับทาง
อืม
YouTube นะครับแล้วก็เว็บไซต์ด้วยอ่า
ค่ะ มาแนะนำช่องทางกันเลยดีกว่าเพื่อไม่ให้เสียเวลาค่ะ
ครับผม
ช่องทางแรกค่ะ เขียนจดหมายหรือว่าไปรษณียบัตรก็ได้ค่ะ
เออขอพูดได้ไหมอยากพูดอะชอบอะ
โอเคได้เลย
อยากเขียนมากเลยอะตอนนี้แบบกำลังแบบมันมือมากเลยเขียนจดหมาย
อืม ปกติพูดทุกทุกอาทิตย์ ก็เราก็รอเหมือนกันว่าวีคไหนบูมจะพูด
โอเคครับผมอ่าสามารถส่งจดหมายนะครับหรือไปรษณียบัตรนะครับมาได้หรือจะพิมพ์มาก็ได้
อืม
อะไรก็ได้อะส่งมานะครับในเขาเรียกว่าลักษณะของไปรษณีย์นะครับได้ที่คณะไอทีครับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีหนึ่งสองหกถนนประชาอุทิศบางมดทุ่งครุกรุงเทพหนึ่งศูนย์หนึ่งสี่ศูนย์ครับ
อืม หรือว่าจะกริ้งกลางโทรศัพท์กันมาได้ค่ะ ที่เบอร์
ได้เลย
ศูนย์สอง แปดเจ็ดสอง เจ็ดเก้าศูนย์หนึ่ง ค่ะ
ครับผมนอกจากนั้นนะครับใครที่ไม่อยากส่งจดหมายนะครับสามารถพิมพ์ในคอมพิวเตอร์นะครับแล้วก็ส่งอีเมลมาได้เลยที่ radio comment at live dot com ครับ
Facebook ด้วย
Facebook นะครับก็เข้าไปที่ Facebook นะครับแล้วก็ไปหาแฟนเพจของเรา ไอ ที station dot TV นั่นเองนะครับแล้วก็ไปไลค์ด้วยนะจ๊ะ
ค่ะ รวมถึง Twitter ค่ะ ที่ at it underscore station ค่ะแล้วก็เว็บไซต์ยอดฮิตฮิตที่สุดตลอดกาล
ครับผม เขาดีจริงนะเว็บไซต์เนี่ย
ฮิตที่สุดในขณะนี้
คอนเทนต์ในนั้นเนี่ยผู้จัดหน้าตาก็ดีมากเลยนะ
ใช่ รวมถึงแบบว่าคลิปวิดีโอรายการไอทีสโมสร
รายการก็ดีมากเลยนะ
มากๆอ่ะย้อนหลังได้ดูได้เป็นปีเลยอ่ะ
เออ ใครบอกอ่ะ ใครบอกว่าดูใครบอกว่าดีมากอ่ะ
เราเนี่ย
เราบอกกันเอง
เออ คุณผู้ฟังก็
อวยกันเองนะครับ
คุณผู้ฟังก็ต้องเชื่อเราใช่ไหมอืม
อ่าโต๊ะจะพังแล้วแผ่นดินไหวกรุงเทพ
เออรถจะพังนะคะ ก็คือที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ไอทีสเตชัน ดอท TV นั่นเองค่ะ
ครับผมสะดวกช่องทางไหนนะครับชื่นชอบช่องทางไหนก็สามารถเข้าไปเลือกเลือกรับชมนะครับรับฟังนะครับมาได้ตลอดเลยตอนนี้หลากหลายช่องทางมีมาให้ให้คุณผู้ชมและคุณผู้ฟังนะครับ
อืม อืม อ่า ใครจะเริ่มก่อนดีคะสำหรับข่าวของวันนี้
วันนี้นะครับโอ้โหวันนี้ก็เป็นเดือนใหม่แล้วนะ
อืม
ก็ถือว่าเปิดเรื่องใหม่ๆเรื่องดีๆดีกว่า
ค่ะ
อ่ะขอขอของผมก่อนได้ปะ
อืม ได้ได้
ตอนนี้เป็นข่าวเป็นข่าวที่แบบเออตอนนี้มีจริงแล้วบางทีเนี่ยหลายๆคนชอบพูดกันหรือบางทีอาจจะมีแบบเพื่อนเราหรือบางทีพวกเราอาจจะจินตนาการว่าเมื่อไหร่จะมีรถที่ไม่ต้องมีคนขับสักที
อืม พูดอย่างนี้มา มีเคยมีกระแสมีข่าวออกมาสักพักหนึ่งนะ
เออ มีหลายคนนะครับที่พูดกันมากมายเลยว่าโหถ้าถ้ามีรถแล้วไม่ต้องขับเนี่ยสบายแล้วนั่งอยู่เฉยๆเออ
นั่งเฉยๆนั่งอย่างเงี้ย นอนหลับ
อืม
นอน
โอเคครับขอบคุณมากครับงั้นเดี๋ยวเราลาไปก่อนนะ <laughs> เอตานอยแล้ว
กำลังง่วงอยู่พอดี
ก็คือว่าตอนนี้นะครับก็มีจริงแล้ว
อืม
นะครับเป็นรถไร้คนขับนะครับก็คือว่าใกล้เป็นจริงตอนนี้ถ้าสมมติว่าเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยน่าจะสักประมาณสัก แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ
แต่เขายังรู้สึกว่าเขายังไม่ได้เปิดออกจำหน่าย
ถูกต้องแต่ตอนนี้ก็คือทดสอบอะไรได้แล้วนะ
อืมใช่
ก็คือว่าเป็นการร่วมมือกันนะครับของ Google นั่นเองนะครับกับรถยนต์ค่ายดังค่ายหนึ่งนั่นเองจะเป็นอะไรนั้นมาฟังมาดูกันเลยดีกว่านะครับรถยนต์ไร้คนขับนะครับหลังจากที่ Google ได้รับอนุญาตใบทดสอบบนถนนจริงเรียบร้อยแล้วนะครับเป็นข่าวกันมาสักพักหนึ่งแล้วแหละอย่างที่เราบอกไปนะครับว่า
อืม
นวัตกรรมที่น่าทึ่งนะครับกับรถยนต์ไร้คนขับจาก Google นะครับซึ่งใกล้จะมาถึงเวลาที่รถไร้คนขับนี้นะครับจะมาวิ่งบนถนนจริงอย่างถูกต้องถูกกฎหมายแล้วเพราะ Google นะครับได้ขึ้นทะเบียนรถไร้คนขับในสหรัฐอเมริกานะครับเพื่อจะนำมาวิ่งทดสอบบนถนนจริงเช่นเดียวกับรถธรรมดาทั่วไปหากสำเร็จนะครับก็จะเป็นรถไร้คนขับคันแรกในสหรัฐเลย
แล้วแบบ รถไร้คนขับเนี่ยเขาก็ต้องมีการทดสอบกันอย่างดีอยู่แล้วว่ามันจะปลอดภัยจริงไหมคือยิ่งระบบรักษาความปลอดภัยมันต้องแน่นอ่ะ
อืม ถูกต้องอ่ะแล้วมาดูกันดีกว่านะครับว่าเขามีระบบอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนะครับหรือว่าเขาทดสอบอะไรยังไงบ้าง
อืม อืมเอ๊ะ
ไฟตกนะครับ
รู้สึกไฟอาจจะ
เอ่อ
กระแส
คนอวดผีมาอีกแล้ว <laughs> ไม่ใช่นะครับ
พูดถึงรถเนี่ยรถไร้คนขับเนี่ย
<laughs>
มาเลย
โดยสำนักงานขึ้นทะเบียนรถยนต์ของรัฐเนวาดานะครับสหรัฐอเมริกาได้ให้ใบอนุญาตโดยให้ Google นะครับทดสอบรถไร้คนขับบนถนนจริงได้แล้วนะครับโดยที่รถ Google ใช้เนี่ย เป็นรถยนต์ Toyota นั่นเองนะครับ Prius รุ่นขับเคลื่อนโดยอัตโนมัตินะครับขณะที่ค่ายรถยนต์อื่นๆก็มาจดทะเบียนรถไร้คนขับที่รัฐนี้ด้วยนะครับเพราะว่าเป็นรัฐเดียวเลยในสหรัฐนะครับ ที่รัฐบาลท้องถิ่นเนี่ยอนุญาตให้ขึ้นทะเบียนรถยนต์แบบไร้คนขับได้โดยก่อนที่จะขึ้นทะเบียนนะครับ Google ได้มีการทดสอบจริงบนถนนจริงหลายครั้งแล้วนะครับแล้วก็มั่นใจว่าสามารถใช้ได้จริงในถนนจริงเพราะว่ามีการติดตั้งอุปกรณ์ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเซ็นเซอร์รอบตัวเลยนะครับกล้องวิดีโอบนหลังคารถเพื่อสามารถรับรู้มองเห็นสภาพแวดล้อมต่างๆรอบตัวรถนะครับสามารถหลบหลีกสิ่งกีดขวางได้อย่างแม่นยำนะครับแล้วก็ทดสอบบนถนนจริง
ถนนจริง
บนถนนจริงหลายครั้งแล้วนะครับเป็นระยะทางกว่า สี่ หนึ่งแสนสี่หมื่น รายโดยไม่มีอุบัติเหตุเลยสักครั้งเดียว
ถามหน่อย
อืม
ไร้คนขับนี่คือไม่ต้องมีคนขับนั่งหรือเปล่า
มีคนนั่งแต่ไม่ต้องมีคนขับไง
มีคนนั่งเออแล้วถ้าสมมติไม่มีคนเลยอะ
ฮะ ก็จะให้ไปไหนอ่ะให้มารับเราเหรอ เออก็ได้นะอาจจะได้อาจจะได้
ให้มาเองได้ไหมให้มาเองอะ
อันนั้นเดี๋ยวเราต้องไปศึกษาในลงรายละเอียดกันอีกทีนึงแต่
เออเราอาจจะทำเป็นโปรเจกต์
ครับผมแต่แต่จากภาพเนี่ยเรามีภาพให้เรามีภาพให้ชมนะก็คือว่าเป็นคนนั่งในฝั่งคนนั่งแต่รถเนี่ยไม่ต้องขับไม่ต้องมีคนขับ
เนี่ย แล้วก็นั่งแบบนี้ใช่ไหม อืม อ่ะแล้วแต่นั่งฝั่งคนขับได้ไหมแต่ไม่ขับอ่ะ
ก็อาจจะได้เพราะว่าให้รถมันขับเคลื่อนโดยเองอัตโนมัติอ่ะเชิญครับ
อ๋อ อ่ะขับดิบุ เนี่ยรถก็กำลังไป
เออ
นี่มันเออถ้าสมมติว่ารายการเรานี่แบบเคลื่อนได้ทำอะไรได้นี่แบบเจ๋งมากเลยนะ
จริงป่ะ
เออ
เดี๋ยวเราต้องไปบอกผู้ใหญ่
ใส่เอฟเฟกต์เอฟเฟกต์เลย สั่งลงมาเอฟเฟกต์
อีกหน่อยเราจะนั่งอยู่บนรถนะเดี๋ยวทางหลังเราแบบเอ้ยนั่งอยู่บนรถนะครับตอนนี้เราอยู่บนรถไร้คนขับแล้ว
เออ เออ ใช่
นี่ประมาณนี้เลยนะครับเอางี้กว่าเดี๋ยวให้
อืม
Google เนี่ยเขาออกมาจำหน่ายอย่างจริงๆเป็นทางการก่อน
น่าตื่นเต้นมันจะแพงไหมเนี่ย
อืมอันนี้ก็อาจจะน่าราคาสมควรอยู่
อาจจะราคาสูงอยู่
นะครับเพราะว่ามันต้องมีเซ็นเซอร์แล้วก็มีระบบความปลอดภัยที่แบบเออเหนือชั้นนะไง
แล้วชอบอย่างชอบอย่างหนึ่งคือ อย่างเงี้ยมันมันก็จะดีมากสำหรับผู้ที่ที่พิการหรือว่าแบบว่าบกพร่อง
อืมใช่ใช่
ก็สามารถไปไหนมาไหนได้โดยไม่ต้องพึ่งคนอื่น
ใช่บางทีคนตาบอด
อืม
อาจจะขับรถไม่ได้ใช่ไหมแต่รถเนี่ยสามารถพาเราไปถึงจุดหมายที่ต้องการได้
ใช่ เออ
เออ
ถ้าอย่างไรขอตังค์ไปทำตาก่อนไหม
จะอยากตาบอดเหรอเฮ้ยไม่ต้อง
ไม่ใช่ หมายความว่า ถ้าคนที่ตาบอดก่อนจะเอาตังค์ไปซื้อรถเอาตังค์ไปทำตาให้หายบอดไหม
อ้าวสมมติว่ามันยังไม่มีโอกาสที่คนบริจาคลูกตาไง
อ๋อโอเคโอเคโอเค
เออถูกต้องป่ะถ้าสมมติว่าเป็นคนคนเดียวอ่ะ
เราดู เราดูเป็นเลวร้ายไปในสายตาคุณผู้ฟังไปคุณผู้ชมไปเลยเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ก็มองได้หลายแง่ไงนะครับคือรถเนี่ยเราไม่ได้นั่งได้คนเดียวไงคนอื่นก็สามารถนั่งได้แล้วก็สามารถเรียกว่าบรรทุกสัมภาระอะไรต่างๆได้นะครับอันนี้ก็เป็นความร่วมมือระหว่าง
อืม อืม มา
Google กับ Toyota นะครับ
นั่งรถแล้วนั่งรถไปกินข้าวกันดีกว่า
โอ้หิวแล้วเนี่ยตอนนี้ขนาดเช้าอยู่เลยนะเนี่ย
จะบอกว่าท้องร้อง
แปลว่าไม่ได้ทานข้าวเช้ากันมาพวกเรา
ท้องร้องตลอดใช่ แต่ไม่ดีนะไม่ค่ะไม่ดีไม่ดี
ไม่ดีไม่ดีนะครับอ่า
นะ นะคะเป็นแอปพลิเคชันฝีมือคนไทยอีกแล้ว หลังจากที่คนไทยเราก็ทำแอปพลิเคชันเยอะแยะมากมาย มีแอปตัวนี้แหละที่แบบว่าโดดเด่นโดนใจเรามาก
อืม
เราก็เลยหยิบยื่นเอ้ยหยิบยกมา
ครับ ครับ
ชื่อว่าแอปวงในค่ะ
แอปวงใน
อืมสำหรับปัญหาที่คุณผู้ฟังหลายคน คุณผู้ชมหลายคนก็อาจจะเคยประสบอย่างเย็นนี้เช้านี้ จะกินอะไรดีคะกลางวันนี้จะกินอะไรดีคะ
เหมือนเดิมเออคิดไม่ออกเนาะจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องปกติของคนเลยเนาะ
จะไปกินอะไรที่ไหนดี
เออสมมติพอไปอยากกินอะไรอ่ะอยากกินอะไรอ่ะวันนี้อยากกินอะไรตอนเที่ยงอยากกินอะไร
พิซซ่าเคเอฟซี ไม่รู้ ถ้าพอลองนึกชื่อร้านอาหารคือมีแค่ พิซซ่า เค เอฟ ซี แถวเนี้ยสเวนเซ่น
เออ อืม
เชสเตอร์กิลใกล้ๆเจพอน
เจพร ปามะลิ
เออ ใช่ไหมก็คือจะรู้แค่นี้ แต่ว่าเฮ้ยถ้าเกิดสมมติว่าเราไปอยู่ในต่างถิ่นหรือไปอยู่ที่ที่เดิมเนี่ยแหละ แต่เราก็อาจจะยังไม่รู้หมดว่ามีร้านอาหารอะไรบ้าง เราก็สามารถใช้แอปพลิเคชันตัวนี้ได้
อืม โอ้โหอ่ะเป็นยังไงไหนลองเล่ารายละเอียด
เขาบอกว่าฟังก์ชันหลักๆนะคะ สามารถค้นหาอาหารรอบตัวด้วยระบบ จี พี เอส ตามที่อยู่ปัจจุบันของคุณได้ มันก็จะผุดผุดผุดขึ้นมาเลย
ครับ อืม
รวมถึงสามารถดูข้อมูลร้านอาหารและรีวิวจากผู้กิน ผู้ไปใช้งานเนี่ยได้จริงเลยนะคะ
อืมอืม
แล้วก็สามารถโพสต์รูปร้านอาหาร โพสต์รูปอาหารต่างๆ กินได้ก็เขียนรีวิวได้ด้วย
ครับ
รวมถึงสามารถเพิ่มร้านอาหารหรือแหล่งอาหารต่างๆได้ จากนั้นนะคะยังสามารถแชร์กับ Facebook ได้ด้วย แล้วก็ล็อกอินผ่าน Account Facebook ได้ด้วย
อืม
ก็มีโปรไฟล์ต่างๆ แล้วเขาก็บอกว่านอกจากจะใช้งานผ่าน iOS iPhone นะคะ ทั้ง iPhone iPad ต่างๆ แล้ว ยังสามารถใช้งานผ่านทางเว็บไซต์นะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท วงใน ดอท คอม ได้อีกด้วย
อืม
นอกจากนั้นยังไม่พอ สามารถผ่าน Samsung Smart TV App ได้ด้วย
อ๋อตอนนี้ Samsung เขาก็มีสมาร์ท TV ออกมาแล้วก็มีแอปพลิเคชัน support เยอะอยู่
ใช่เขามี จุดประสงค์หลักๆ เขาบอกว่าอยากจะให้แอปพลิเคชันของเขา คอนเทนต์ของเขาเนี่ย ไปอยู่ในสี่หน้าจอหลักๆของทุกคนคือ TV คอมพิวเตอร์ โทรศัพท์มือถือ แล้วก็ Tablet
สี่อย่างตอนนี้เขาก็ทำสำเร็จแล้วลงได้หมดเลย
เออ เข้าหมดเลย แล้วก็จริงๆทำให้เรารู้ว่าเออจะกินอะไรดีแล้วก็เปิดแอปนี้ขึ้นมาได้ แล้วก็เออดูร้านอาหารดูร้านอาหารเสร็จมีอาหารบอก
เนาะ
อืมอยากกินดูรูป
มีมีรายการอาหารบอกด้วย
ใช่เพราะแบบว่าเหมือนกับคนไปกินมาไงก็บอกว่าอันนี้อร่อยอะไรอันนี้อร่อยใช่แล้วพอดูรูปอาหารไปอ้าวอยากกินอีกไปได้เลย
เอามาแชร์มาแบ่งกัน ในเว็บ ไปเลย
ง่ายขึ้น ดีกว่าจะต้องมาทะเลาะกันว่าจะกินอะไรดีอ่ะกลายเป็นปัญหาทะเลาะกันจริงๆนะบูมเรื่องนี้
อืมเป็นเป็นใช่ใช่ใช่เรื่องนี้เป็นเรื่องที่แบบพอจะกิน
เรื่องใหญ่อ่ะจะกินอะไร
อีกคนนึงก็แบบพอบอกจะกินอันนี้อีกคนนึงก็ไม่เอาไม่อยากกิน
ใช่คือแบบบางทีเราเหนื่อยๆมาหงุดหงิดแต่เราอยากกินแต่เราไม่รู้จะกินอะไรแล้วก็แบบกินอะไรอ่ะกินอะไรอ่ะกินอย่างเงี้ยทะเลาะกันไปอุ้ยโทษค่ะทะเลาะกันไปโมโหอะเรื่องจริง
อ่า เอาใจเย็นนะครับ เราขอกลับมาที่เรื่องราวของรถยนต์อีกสักรอบหนึ่ง
อืม อืม
นะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเทคโนโลยีนะครับเมื่อสักครู่นี้เป็นทาง Google จับมือกับ Toyota
อือหือ
ตอนนี้ Toyota ยังอยู่ครับแต่ Toyota เนี่ยจับมือกับ Microsoft
จับเยอะอ่ะ
จับเยอะมาก Toyota มีสองมือไงสองมือมือซ้ายกับมือขวา
มีกี่มือเนี่ย อ๋อ
ครบแล้วจับมือพัฒนารถยนต์อัจฉริยะเช่นกันนะครับแต่ไม่ใช่รถยนต์ที่ขับด้วยเองขับได้เองโดยอัตโนมัตินะครับจะ
เอาอีกแล้ว ต้องเป็นคนขับ
จะเป็นอะไรนั้นเดี๋ยวมาฟังกันอ่ายักษ์ใหญ่อย่าง
อืม
Microsoft นะครับก็คือว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นยักษ์ในวงการของซอฟต์แวร์ต่างๆเลยนะในโลกของเราเนี่ยตอนนี้นะครับก็มาร่วมมือกับค่ายดังจากญี่ปุ่นนะครับนั่นคือ Toyota นั่นเองนะครับร่วมพัฒนารถยนต์อัจฉริยะที่สามารถเชื่อมต่อกับเทคโนโลยี Cloud Computing ได้
อือหือ
บนเครือข่ายอินเทอร์เน็ตนะครับเพิ่มความสามารถใหม่ที่ทันสมัยยิ่งกว่ารถยนต์ทั่วไปในปัจจุบันนะครับ Microsoft และ Toyota ได้ลงทุนร่วมกันเป็นเงินนะครับกว่า สิบสอง ล้านดอลลาร์นะครับหรือราว หนึ่งพัน ล้านเยนเพื่อพัฒนารถยนต์อัจฉริยะนะครับหรือ smart car ครับซึ่งภายในรถนะครับจะมีบริการดิจิทัลต่างๆมากมายเลยไม่ว่าจะเป็น จี พี เอส ข้อมูลดิจิทัลในรถยนต์นะครับระบบจัดการกับพลังงานไฟฟ้าในรถยนต์และก็คุณสมบัติอื่นๆที่อำนวยความสะดวกสบายนะครับแล้วก็ความทันสมัยแก่ผู้ขับขี่และผู้โดยสารในรถยนต์คันนี้ด้วยนะครับโดยทาง
อืม อืม
Toyota มีแผนที่จะนำเทคโนโลยี Cloud Computing จากแพลตฟอร์ม Microsoft เอ่อที่เป็นตัวที่นำมาพัฒนา
อืม
ร่วมกันนะครับมาใช้ในรถคันดังกล่าวเนี่ยภายในปี สองพันสิบห้า นับนี้ตอนนี้
ก็คือมีแผนตอนนี้เท่าไหร่เนี่ย
สิบสองหลังที่สิบห้าอีกสองปีสามปี
สิบสอง ตกลงไม่แตกใช่ไหมสิบสองเนี่ยไม่แตก
ไม่แตกแน่นอนเพราะว่าปีไปถึงสิบห้าแล้ว
อืม
นะครับซึ่งจะทำให้ผู้ใช้รถคันนี้นะครับเข้าถึงบริการต่างๆในวงจรของดิจิทัลได้มากมายนะครับเปรียบเสมือนว่าในรถเนี่ยมีคอมพิวเตอร์อยู่เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์มือถือหรือจะเป็นอินเทอร์เน็ตต่างๆรายงานสภาพอากาศนะครับก็คือว่าสามารถใช้งานจอยกับในรถคันนี้ได้เลยนะครับซึ่ง
อืม ในรถคันนี้ทำอะไรได้อีก
นอกจากนั้นนะครับยังมีการเชื่อมต่อกับโซเชียลเน็ตเวิร์ก
อือหือ
ภายในรถยนต์ได้ด้วยนะครับ
ไฮเทคเลย
อืมทั้งสองบริษัทนี้นะครับได้ตั้งเป้าจัดเกี่ยวกับการจำหน่ายนะครับรถยนต์อัจฉริยะนี้ขึ้นใน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ประเทศทั่วโลกนะครับโดยจะเริ่มต้นจำหน่ายในปีหน้า
อืม
อืม
ก็อันนี้ก็คือเรายังขับเองอยู่แต่ว่าเราได้รับความสะดวกสบายจากเทคโนโลยีที่เขานำมาพัฒนาแล้วก็ปรับปรุงใช้ในรถคันนี้
ใช่ ถูกต้องอ่าต้องขอโยงไปนิดนึงนะครับเทคโนโลยีจะคล้ายๆกับเทคโนโลยีใน Mini Cooper จะมีเทคโนโลยีที่ชื่อว่า Mini Connected ก็คือว่าลักษณะคือรถยนต์มีอินเทอร์เน็ตอยู่
อืม อือหือ
ถ้าสมมติว่าใครอยากจะได้ข้อมูลเพิ่มไปดูได้ใน The Search ครับคุณผู้ชมครับ
โอ้โห นะคะ เรื่อง เรื่องรถนี่ก็ต้องยกให้บูมเลยเหมือนกัน
ถูกต้องนะ ไปดูได้ครับใน The Search นั่นเอง
อืมค่ะ
นะครับผม
สำหรับเรื่องรถเราจบแล้วใช่ไหมเรื่องรถอืมมาถึงเรื่อง
จบแล้วจบแล้ว
Facebook กันนิดนึงนะคะ
ได้เลย
ที่ล่าสุดก็มีผู้ใช้งานเพิ่มขึ้นอย่างล้นหลาม ซึ่งตอนนี้เนี่ยใกล้จะ
ครับผม
หนึ่งพัน ล้านแล้ว
อืม
อืม เขาบอกว่ามีรายงานเพิ่มขึ้นมานะคะ ว่ายอดสมาชิก Facebook นะคะ ที่มีการ Active Account แล้วนะคะ มากกว่า เก้า เก้า หนึ่งล้าน เก้าร้อยหนึ่งล้านลา หนึ่งล้านรายแล้ว โดยเพิ่มขึ้นจาก
ครับ
แปดร้อยสี่สิบห้า ล้านรายในไตรมาสสุดท้ายของปีที่แล้วนะคะ
อืม
แล้วก็ได้รายได้จากโฆษณารายได้ของสุทธิเนี่ย แต่ว่า เออ แต่ว่าคนใช้เยอะ แต่ว่ารายได้พวกนี้ลดลง
เหรอ
อืม เขาก็บอกกันนะ
อืม
แต่ว่า อ่า แต่ว่าเขาบอกว่าผู้ใช้บนมือถืออะ แต่ว่าผู้ใช้บนมือถือพวกสมาร์ทโฟนต่างๆเนี่ย ก็ยังทะลุ สี่ร้อยแปดสิบแปด ล้านต่อเดือนเหมือนกันซึ่งทางบริษัทเนี่ยได้คาดว่าการใช้บริการ
ครับ
Facebook บนมือถือเนี่ยจะมากกว่าบน พี ซี ในอีกไม่นานนัก
ใช่
จะเห็นได้ว่าอย่างเราเนี่ย
ต้องยอมรับ
เรา
ก็เหมือนกัน
อย่างตัวเองเนี่ยมีโน้ตบุ๊กนะ แต่ว่าไปไหนมาไหนเนี่ยแทบจะใช้
เราก็ไม่ได้พกโน้ตบุ๊กใช่ไหมล่ะ
เอ่อ สมาร์ทโฟนเราเนี่ยได้ทุกที่อ่ะ
อืม ใช่
สะดวกแล้วทำได้ทุกอย่างจริง
อาจจะเป็นเพราะเหตุผลว่าสมาร์ทโฟนของเราเนี่ย standby อยู่แล้วไงเราไม่ต้องเปิดเครื่อง
ๆอืม
เพราะว่าถ้าเป็นเราใช้โน้ตบุ๊กเนี่ย ถ้าเราปิดเครื่องอยู่เราจะเล่น Facebook เราก็ต้องมาเปิดเครื่องรอเครื่อง
อืม
run นู่นนี่นั่นกว่าจะเสร็จใช่ไหม
ใช่ใช่
แต่สมาร์ทโฟนถ้าเรามีอินเทอร์เน็ตเราก็สามารถเชื่อมต่อแล้วก็เข้าได้เลยแป๊บเดียว
และอีกอย่างหนึ่งก็คือที่ Facebook ได้มีการซื้อ Instagram อะไรไปเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็อาจจะต้องมีการผนวกการใช้
อืม
Facebook กับ Instagram เพิ่มขึ้นอีกดังนั้นคนที่ใช้บนสมาร์ทโฟนเนี่ย
อืม
ก็จะแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เยอะขึ้นอืม
อืมครบน่ะ ก็คือแบบสามารถเข้าเพียงแอปพลิเคชันเดียวแต่แบบสามารถลิงก์เชื่อมโยงกันได้หลายหลายอย่าง
เออ แล้วยิ่งแบบว่า Android มีแล้วด้วยก็แบบ
อืม
ก็กลายว่าครอบคลุมอ่ะ พูดง่ายๆนะคะ
ใช่ นะครับ แต่ต้องยอมรับว่า Facebook ตอนนี้นี่เขายังไม่มีแผ่วเลยนะ ในเรื่องของผู้ใช้เนี่ย
อืม
คนก็ใช้กันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ พวกเราทุกคนก็ติดกันมากขึ้นเรื่อยๆ
ใช่ ก็ยัง ก็ยังก็ยังใช้อยู่
ตื่นเช้ามาทำอะไร
Facebook เช็คอ่า
<laughs>
อ่า อัปเดต status เช็คอิน
เออ
อืมแล้วโพสต์รูป
แล้วยิ่งเดี๋ยวนี้ใน Facebook เนี่ยเขาแบบว่าพยายามเอาบริการอื่นๆเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
อืม รวมถึงฟีเจอร์ต่างๆนี่ก็อัปเดตกันตลอด
เออ ใช่ อย่างที่เราเคยนำเสนอไป อ่าอะไรนะ
อืม
ที่เกี่ยวกับการแชร์
อืม
ใช่ไหม Action Link เออ Action Link นะครับ
ใช่
หรือจะเป็นเดี๋ยวนี้ Social Cam เนี่ย ก็มาเป็นหนึ่งในแอปของ Facebook ด้วยนะ
ค่ะ
อืม นะครับ
นี่แหละ แล้วเขาก็บอกว่าสาเหตุที่รายได้ลดลงนะคะ Facebook เขาก็ได้บอกเลยด้วยว่ามันเป็นผลมาจากค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นในการว่าจ้างพนักงานใหม่นะคะแล้วก็การขยายโครงสร้างพื้นฐานทางด้านเทคโนโลยี
อ๋อ ครับ ครับผม
นั่นเอง ก็คือเหมือนกับมันก็ต้องลงทุนนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
อืมเพราะว่าบริษัทเขาเติบโตใหญ่ขึ้น เพราะฉะนั้นเขาก็ต้องลงทุนในเรื่องของบุคลากรให้มากยิ่งขึ้น
ใช่จ้างคน แล้วก็รวมถึงแบบว่าเนี่ยเวลาเขาจะพัฒนาแอป อ่า ฟีเจอร์อะไรใหม่ๆ เขาก็ต้องการคนที่แบบว่าเก่งขึ้นรวมถึง
เออมีความเชี่ยวชาญในด้านนั้นๆเนาะ
อุปกรณ์ด้วยนะ ที่ในการใช้อืมก็ต้องมีการ
อืมอืมอันนี้สำคัญเครื่องเซิร์ฟเวอร์ระบบ
ลงทุน
ต่างๆนะครับเขาก็ต้องจัดการให้กับเขาเรียกว่าในเมื่อผู้ใช้อ่ะอืมในเมื่อผู้ใช้เนี่ยแบบโอเคไว้ใจเขาเพราะฉะนั้นเขาก็ต้องไม่ทำให้คนใช้ในผิดหวัง
เป็นการคุ้มอ่ะ
ผู้ใช้ในผิดหวังนะครับ
อืมนั่นแหละ ค่ะ
อ่ะเรามากันที่ ในส่วนของเว็บเบราว์เซอร์กันบ้างดีกว่านะครับ เราก็ห่างหายจากเว็บเบราว์เซอร์นี้ไปนานพอสมควรนะ อย่าง Mozilla Firefox
อะไรอ่ะ อ๋อสาวกอย่างบูมนี่เอง
ตอนนี้ อ่าตอนนี้ก็มีข่าวออกมานะครับว่าตอนนี้ Mozilla Firefox เนี่ยจะถอดฟีเจอร์ที่ชื่อว่า Favicon ออกจากเบราว์เซอร์นะครับ เพราะว่ามีสาเหตุเกิดว่าอาจจะเสี่ยงในเรื่องของความปลอดภัย
Favicon นี่คือ
Favicon คืออะไรสังเกตไหมเวลาเราเข้าเว็บ ตรง ดับเบิลยู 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 ตัว ยู อาร์ แอล เนี่ยข้างหน้ายู
อือฮึ
อาร์ แอล เนี่ยจะมีสัญลักษณ์เล็กๆอยู่ อย่าง Google ก็จะเป็นตัว G อ่าถูกต้อง
อ๋อ ที่แบบเป็นรูปเป็นสีอะไรอย่างงี้แบบแล้วแต่เว็บ
นั่นแหละครับ ใช่นั่นแหละคือเออนั่นแหละคือ
อืมเข้าใจแล้ว
Favicon
อืม
ตอนนี้เอ่อก็คือว่า
เขาได้ถอดถอน
เขาจะถอนแล้วแต่ยังไม่ถอนตอนนี้นะครับ
อืม
แต่เป็นข่าวขึ้นมาอ่าก็คือว่า Mozilla นะครับผู้พัฒนาเอ่อเบราว์เซอร์ Firefox นะครับประเมินว่า Favicon นะครับอาจเสี่ยงต่อความไม่ปลอดภัยนะครับ แล้วก็จะยุติการใช้งานรูปกราฟิกเล็กๆ ชนิดนี้ในเบราว์เซอร์นะครับ โดยจะมีผลกลางเดือนกรกฎาคมเป็นต้นไปนั่นเอง
ทำไมถึงไม่ปลอดภัยคะ
อืมสำหรับเดี๋ยวเรามาฟังกันดีกว่านะครับสำหรับคำว่า
อืม
Favicon นะครับก็อย่างที่บอกไปเลยก็คือเกี่ยวกับสัญลักษณ์เป็นเหมือนโลโก้เนาะโลโก้เล็กๆอืมบางเว็บอาจจะมีหรือบางเว็บอาจจะไม่มีนะครับ
อืม ของแต่ละเว็บที่เราเข้าไปมันก็จะโชว์
โดย Mozilla นะครับเขาเชื่อว่านะครับ เว็บไซต์ที่ไม่ประสงค์ดีเนี่ยอาจจะเป็นช่องทางในการแสวงหาผลประโยชน์ โดยเจ้าตัว Favicon เนี่ยแหละนะครับอาจจะเป็นช่องทางหลักเลยก็ได้นะครับที่จะแฝงตัวเข้าไปทำให้มีปัญหาเกิดขึ้นกับผู้ที่ต้องการจะหาประโยชน์ใส่ตัวเอง
อืม
นะครับ
เขาเรียกว่าแบบเกี่ยวกับเรื่องของผลประโยชน์อีกแหละ
โดย ใช่ครับ ตอนนี้เขาก็จะเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนใหม่ละบางคนอาจจะงงว่าอ้าวแล้วเดี๋ยวพอเราเอารูป Favicon ของสัญลักษณ์แต่ละเว็บออกไปแล้วจะเป็นยังไงต่อจากนี้ไปนะครับ ซึ่ง Mozilla ก็ได้ตัดสินใจนะครับละทิ้งคุณสมบัติการใส่ Favicon ที่สร้างขึ้นได้เองออกไปนะครับ โดย เอ่อ จะเปลี่ยนใหม่นะเปลี่ยนใหม่แล้วก็คือว่าเอาออกไปแล้วอะไรใหม่ที่จะเกิดขึ้นเข้ามานะครับ
อืม
ก็คือว่าผู้ใช้นะครับจะได้พบกับ Favicon รูปลูกโลกนะครับ เมื่อเข้าเยี่ยมชมเว็บไซต์ที่ไม่มีความปลอดภัย
อืมก็คือบอกเลยว่าไม่ปลอดภัย
อืมขนาด อืมขณะที่รูปแม่กุญแจสีเทาจะแสดงถึงเว็บไซต์ที่ได้รับการรองรับใบอนุญาต เอส เอสแอล
อ๋ออันนี้เราจะเห็นบ่อย ก็คือจะเป็นรูปแม่กุญแจล็อก
ใช่ไหม
แล้วก็จะบอกว่าอันนี้คือมีรองรับแล้ว
ใช่ อย่างเช่นบางเว็บไซต์ที่เป็นเว็บที่เราต้องล็อกอินเข้าไปเนาะ
อืมใช่ พอ login เสร็จก็จะขึ้นเลย
Hotmail ถ้าจำไม่ผิดนะ เดี๋ยวต้องลองไปลอง เข้าดูอะไรประมาณ
Gmail on Hotmail Facebook Facebook ก็มีนะ
นี้ ครับ ก็คือว่าถ้าเป็นรูปแม่กุญแจสีเทานะครับ เป็นเว็บไซต์ที่ได้รับการรองรับ ใบอนุญาต เอส เอส แอล นะครับและแต่ปราศจากการตรวจสอบเพิ่มเติม
อืม
ส่วนแม่กุญแจสีเขียวนะครับ จะหมายถึงเว็บไซต์นั้นได้รับใบอนุญาต เอส เอส แอล นะครับ แล้วก็พร้อมกับการตรวจสอบแล้วว่า โอเค ไม่มีปัญหา
ใช่ การเข้า Hotmail เนี่ยเป็นอย่างนี้เลย
อืม นะครับ Mozilla ยังไม่มีแผนสำหรับการถอด Favicon ออกจากปุ่มจากปุ่มแท็บนะครับ หรือ Bookmark ก็คือว่าถอดเฉพาะตัว
อืม อืม
ยู อาร์ แอล
อืม
แต่ใน Bookmark เวลาเราเก็บรายการโปรดไว้เนี่ย
ก็ยังเป็นอยู่
ก็ยังเป็นอย่างนั้นอยู่นะครับ
อืม
ก็คือว่าเขาเสี่ยงว่าเออเดี๋ยวผู้ใช้เนี่ยจะไม่ปลอดภัยในเรื่องของการถูกลุกล้ำหรือละเมิดจากผู้ที่ไม่ประสงค์ดี เขาก็เลยเอาออกดีกว่านะ เพื่อความสบายใจของทุกส่วนนะครับผม
อ่า มาพูดถึง Apple iPhone กันนิดนึงค่ะ ก็จะเห็นได้ว่า iPhone ในปัจจุบันขอโชว์นิดนึงก็จะเป็นแบบนี้ก็คือเป็นหน้าจอที่เป็นอ่าพูดถึงเรื่องของคีย์บอร์ดก็คือเป็นคีย์บอร์ดระบบสัมผัส
อืม ใช่
อืมก็คือไม่มีคีย์บอร์ดนั่นเอง
ครับผม
ก็คือเป็นแบบไม่มีคีย์บอร์ดยื่นออกมา
อืมเป็นคีย์บอร์ดอยู่ในหน้าจอเลย
ใช่แต่เขาบอกว่าความจริงเนี่ย Apple เนี่ยก็มีเขาเรียกอะไรมี plan ก่อนที่จะออก Apple เอยออก iPhone มาเขาก็มี plan สามตัวนะ
อืม
ว่าจะให้ดีไซน์ของ iPhone ที่ออกมาเนี่ยเป็นยังไงเขาบอกว่าตัวแรกเลยสามเวอร์ชันนะคะเวอร์ชันแรกก็จะเป็น
อืม
iPod บวก iPhone ส่วน
คือ
ก็คือเป็นเหมือนแบบดีไซน์ดีไซน์อืม
คล้ายๆอาจจะเป็นดีไซน์เหมือน iPod แต่สามารถโทรออกได้
ใช่ ใช่ประมาณนั้นแล้วก็ส่วนตัวที่สองเนี่ยเป็นดีไซน์ของ
นะครับ
iPhone ที่เราเห็นปัจจุบันแบบนี้ส่วนตัวที่สามเนี่ยก็คือเป็น
โอเค
iPhone ที่มาพร้อมคีย์บอร์ดจริง
สไลด์เครื่องขึ้น
เออเหมือนกับพวก
ในแนวนอน
อ่าโซนี่หรือ พวก
Sony Ericsson หรือจะเป็น
อ่าโนเกีย
ซัมเอ่อ Samsung
อ่าอะไรอย่างเงี้ยที่สไลด์ออกมาได้นั่นแหละเขาบอกว่า
อืม
มี
Candy Chat ไงอ่า
ใช่เขาก็บอกว่าอยากจะให้อ่า iPhone เนี่ยมีแบบพร้อมทั้งไออ่าคีย์บอร์ดเสมือนจริงแล้วก็
ทัชสกรีน
คีย์บอร์ดจริง
อ่าก็คือต้องการให้มีตอนแรกในแนวคิดก็คือต้องการให้
อืม อืม
iPhone เนี่ยมีทั้งคีย์บอร์ดที่ทัชสกรีนเอา กับคีย์บอร์ดจริงๆเลยสามารถใช้มือกดเอาได้จากแป้น
ใช่ อืมแต่ว่าล่าสุดก็น่ะคือออกมาเป็นแบบนี้
ก็ออกมาเป็นอย่างนี้นั่นเองนะครับ ก็คือว่าเป็นหน้าจออย่างเดียวเลย
ใช่ เขาก็มีการออกมาเปิดเผยไงว่าความจริงเขาก็คิดว่าจะมีแบบนี้เหมือนกันนะแต่ไม่แน่นะอาจจะถูกหยิบยกเอาออกมาพูดอย่างเงี้ยอาจจะถูกหยิบยกไปใน
ครับ
iPhone ห้าหรือเปล่า
เออ ถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ย iPhone ก็จะเป็นการพลิกประวัติศาสตร์ของตัวเองเลยนะ เพราะว่าจากจากการเป็นเจ้าพ่อทัชสกรีนเนาะเขาก็อาจจะผนวกการทัชสกรีนกับการใช้แป้นพิมพ์สไลด์ขึ้นมา
เออจริงจริง มันก็แบบ ง่ายขึ้นด้วยแล้วก็กดกดได้สำหรับที่ใครเป็นแบบเออก็นึกถึงพวกแชทอะไรอย่างเงี้ยมันก็อาจจะแชทง่ายขึ้นเพราะบางทีเราทัชสกรีนเนี่ยบางทีแตะแล้วนิ้วเราเนี่ยมันใหญ่แล้วพอไปกดโดนแล้วมันก็จะโดนตัวอื่น
อืมอืม ใช่ใช่เคยคุยกับรุ่นพี่ที่รู้จักคนหนึ่ง
อืม
ก็คือเขาก็ใช้ BlackBerry กับ iPhone ใช่ไหมเขาก็บอกว่าเนี่ยเขาชอบใช้ใน
อืม
BlackBerry มากกว่า
อืม
เพราะว่าปุ่มมันกดง่าย
มันแบบแล้วแบบพอกดแล้วมันก็
เออมันกดง่ายกว่าไงเขาบอกว่ากดใน iPhone อะกดยากบางทีมันเป็นสัมผัสมือเราเร็วไปหรือว่า
มีเสียง อืม มันก็จะพิมพ์ผิด
บางทีเออมือเราใหญ่ไปหรือว่าบางทีจังหวะเราไม่ดีอย่างเงี้ยการกดอ่ะมันอาจจะทำให้ผิดตัวอักษร
อืม แต่อันนี้มันเป็นปุ่มเป็นนูนๆขึ้นมาซึ่งพอกดลงไปเราแน่ใจแน่นอนว่ามันเป็นตัวนี้ถ้าเราไม่ได้ออกแรงกดมันก็จะไม่ติด
ได้ เออ ใช่ใช่ ใช่
อืม
นะครับอันนี้ก็อาจจะเป็นข้อดีนะสำหรับใครที่ชอบการแชทการกดแต่ถ้าสมมติว่าชอบจริงๆก็แนะนำ
อืม อืม
BlackBerry ก็ได้นะ
แบล็คเบอร์รี่อ๋อ
เอออันนี้ก็อันนี้ก็คือแบบเป็นสไตล์นั้นไงแล้วแต่สไตล์ใครสไตล์ของตัวเอง
อืม นี่ไงไปใช้นี่ไงที่เป็นแบบว่าอย่างสมัยก่อนก็มีนะเยอะแยะเลยที่แบบว่าสไลด์ออกมาแล้วเป็นคีย์บอร์ดได้
เยอะเยอะ โนเกียก็มีอย่างที่เอบอก
เออแล้ว
Candy Chat ก็ใช่ Candy Chat อะ
ใช่แล้วคือตอนนั้นแบบฮือฮามากนะมีคีย์บอร์ดออกมา
แล้วจะแพงด้วยนะจริงๆ
เออแบบสไลด์ออกมาฟึบออกมาเป็นคีย์บอร์ด
อืมแล้วแบบเท่มากอะใช้เครื่องแนวนอนกดติ๊ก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 
เออ มันจะมีเกมรุ่นหนึ่งอ่ะของโนเกียที่เมื่อก่อนชอบมากคือแบบดาราจะชอบฮิตที่เล่น
เอนเกจไหม
เออใช่หรือเปล่ารู้สึกแล้วคือแบบจะเล่นเกมอ่ะฮิตมากที่เล่นเกมแล้วก็มีคีย์บอร์ดออกมาคือแบบตอนนั้นรู้สึกว่าเฮ้ยเท่มากอะใครใช้แบบเท่อะ
เออ เออเออเออ เมื่อก่อนต้องบอกว่า N-Gage นะถ้าเราพูดถึง N-Gage นะเป็นแบบโทรศัพท์สำหรับเล่นเกมของโนเกียแล้วมีหลายรุ่นมากนะครับแต่ตอนนี้ก็
อืม อืม ดีไซน์ก็แบบนั้นเออตอนนี้ก็เงียบๆไปในของทางโนเกียอะไรเงี้ยแต่อาจจะเป็นเพราะว่าเรามาอยู่ใน
เออแต่ตอนนี้เงียบไปแล้วเนาะ
ขั้นหนึ่งของเทคโนโลยีเราก็จะมาแบบ
เออเป็นอีกยุคหนึ่งแล้วเป็นยุคของทัชสกรีนแล้ว
เออใช่ เราก็เลยอาจจะตลาดเนี่ยก็อาจจะมองเจาะในเรื่องของ iPhone หรือสมาร์ทโฟนต่างๆอย่าง Android อะไรเงี้ยส่วนที่เป็นเหมือนกับอ่าโทรศัพท์รุ่นเป็นเหมือนที่ไม่ได้ไม่ได้สมาร์ทโฟนอะไรเงี้ยก็อาจจะ
ใช่
drop ๆลง
อืม
แต่ก็ยังมีคนใช้อยู่นะไม่งั้นเขาจะอยู่ได้ยังไง
มีมีมีใช่
ก็มีคนใช้อยู่
นะครับผมอันนี้ก็เป็นเรื่องที่เราเอาเอามาเล่าให้ฟังนะครับว่าเออจริงๆแล้วเนี่ยกว่าจะเป็น
อืม
iPhone เนี่ยเขาก็ยังมีเขาเรียกว่าเป็นแบบ
ใช่โทรศัพท์มีแบบเขาก็มีแผนคิดนั่นแหละอยู่อืม
มีแผนหลายแผนอยู่นะครับโอเคอ่ะวันนี้เวลาหมดอีกแล้วโอ้โหเวลาหมดเร็วมากเลยนะครับยังไงแล้วสัปดาห์หน้าเรายังกลับมาเจอกันกับเราสองคนนะครับบูมและเอในรายการ
ค่ะ อืม ไอทีสโมสรค่ะ
ไอทีสโมสรนะครับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ